ครับสวัสดีตอนแรกของวันที่ 17 มีนาคม พ.ศ. 2566 สวัสดีแฟนเพจช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101สวัสดีแฟนทาง Facebook ของงัวมูนิเมียสี Uc พระโคซิ่งเลด และสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับ สำหรับแรงนี้ทางคอกงัวมูนิเมียสีและช่อง YouTube ของเราก็มีงัวหลายโคมนะครับมาเปิดแบงค์พี่แบงค์น้องอีกเช่นเดิมนะครับพี่น้องครับเขาเรื่องกันเลยครับพี่น้องครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เอาโคมแรกนี่ก่อนนะครับพี่น้องครับเป็นแม่ลูกเมียลูกตัวที่สองนะครับ นี่ครับแม่อ่างๆหนาๆหนังดีๆครับพี่น้องครับแม่ก็สูง130บวกลบด้วยครับพี่น้องครับ นี่ครับลูกสาวเดือนกว่าครับลูกสาวน้ำนึ่งดีใบหนาดีใบหูดีอยู่ครับพี่น้องครับหนังหนาดีกันน้ำนมแม่ดีครับพี่น้องครับ นี่ครับ ถ่ายกันใกล้ๆครับพี่น้องลูกสาวเดือนกว่าก็ถือว่าโอเคตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้องครับ ตัวแม่เพิ่นได้อ่างได้หนาด้วยครับได้งัวหนังดีครับพี่น้องครับเป็นตาเลี้ยงอยู่ครับพี่น้องครับสำหรับโคมนี้ทางคอกเปิดอยู่36,000ต่อรองได้เด้อครับพี่น้องครับ36,000ต่อรองได้ครับ นี่ครับ นี่นะครับพี่น้องครับ36,000ต่อรองได้นะครับโคมนี้ครับพี่น้องครับ มาเบิ่งตัวนี้ครับเป็นแม่แยกลูกนะครับเป็นแม่แยกลูกรุ่นทองครับพี่น้องครับเป็นงัวโบดเครื่องดำนะครับ สูงก็ดี130บวกลบคือกันเด้อครับพี่น้องครับ130บวกลบ นี่ครับพี่น้องครับเป็นงัวโบดเครื่องดำโบดครบเครื่องครับพี่น้องครับ สำหรับตัวนี้ทางคอกเปิดอยู่19,500 บาทครับ19,500 บาทครับ นี่ครับพี่น้องครับเชื่องครับพี่น้องจับได้บายได้ครับเป็นเสื้อครับ นี่ครับหนังหนาๆอ้างๆครับพี่น้องครับ ผู้ใดทุนหน่อยๆด้วยครับพี่น้องครับ ได้งัวโบดเครื่องดำครับพี่น้องครับ ตัวนี้ให้รุ่นทองนะครับพี่น้องครับบ่ได้ประกันทองนะครับเรียนไว้จังซี่ครับว่ารุ่นทองครับเพราะว่าในคอกเพิ่นมี พอพันธุ์คุ้มอยู่หันอยู่ครับพี่น้องครับมีพอบามันอยู่ครับพี่น้องครับ19,500 บาทเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่แยกลูกครับ มาเบิ่งตัวนี้ครับเป็นแม่ลูกผู้ลูกตัวที่สองนะครับแม่ก็สูง125บวกลบเป็นงัวโบดเครื่องดำคือกันครับพี่น้องครับ โคมนี้ทางคอกก็เปิด19,500 บาทเท่านั้นครับพี่น้องครับ19,500 บาทครับ นี่ครับแม่แดงลูกแดงครับพี่น้องครับเป็นงัวโบดเครื่องดำสามารถทับพ่อใหญ่ได้เด้อครับพี่น้องครับนี่ครับผู้ใดทุนหน่อยๆบ่ควรพลาดเด้อครับพี่น้องครับผู้ใดทุนหน่อยๆบ่ควรพลาด ท่านใดที่สนใจก็โทรมาเด้อครับเบอร์โทรศัพท์0652076884พิกัดของของงัวเฮาก็ตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ19,500 บาทเด้อครับผมนี่ครับแม่ลูกผู้ครับลูกอายุเดือนกว่าครับพี่น้องครับ แม่โบดเครื่องดำเด้อครับพี่น้องครับนี่ครับ มาวังคมนี่ครับใส่145บวกลบ2นะครับพี่น้องครับ แม่ลูกเมียลูกตัวที่สองนะครับ ผมครับตัวลูกผมกำลังยางไปครับผมก็เปิดไปหลายคลิปแล้วครับวันนี้ครับ ทั้งข้อเปิดอยู่39,000 บาทต่อรองเลยนะครับพี่น้องเห็นสมควรเท่าใดก็โทรมาเด้อครับ นี่ครับแม่ใหญ่ๆนี่ครับ แม่นี่ก็145บวกลบด้วยครับหางลำลามใหญ่ๆหนาๆนี่ครับพี่น้องครับเป็นงวดติดโบดเครื่องดำลูกเมียกันครับ ลูกอายุ2 เดือนทั้งสองโคมเด้อครับพี่น้องครับ39,500 บาทต่อรองได้เด้อครับพี่น้องต่อรองได้ นี่ตัวลูกแม่ขาวด้วยครับตัวนี้ครับตัวนี้ตัวลูกแม่ขาวครับ หนังหนาๆลำลามครับพี่น้องครับ นี่ครับ งัวขาวใจลูกแดงครับพี่น้องครับ ตัวหุ่นเป็นลูกแม่แดงข้าวเปลือกนี่ครับนี่ครับตัวนี้ครับ39,000นะครับพี่น้องครับ39,000 บาท ต่อรองได้ครับพี่น้องเห็นสมควรเท่าใดก็โทรมาบอกว่าผมครับพี่น้องครับ ถ้ามันบ่เกินกันหลายบ่ขาดกันหลายก็แบ่งให้กันได้ครับโคมนี่ก็เป็นแม่ลูกเมียแม่รุ่นทองนะครับ ลูกสาว5-6 เดือนครับ23,500ก็ต่อรองได้กันเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่ตัวลูกเล่ครับลูกผสมเล่นะครับพี่น้องครับ เนี่ยแม่เพิ่งกันดี125บวกลบนี่แหละครับพี่น้องครับแต่ว่าตัวเมีย2 ตัวนะครับ23,500ครับ นี่ครับแม่น กระแสงัวสิขึ้นราคาดีมันไหนทางคอกก็ขายราคาเก่าอยู่ด้วยครับพี่น้องครับ พยุงราคาซอยพี่ซอยน้องอยู่ครับ บ่ได้ขายเกินตัวงัวแน่นอนครับ แล้วอีกอย่างทางคอกก็ยังบริการจัดส่งฟรี150 กิโลเมตรหรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับถ้ามันไกลหลายก็มีค่าน้ำมูกน้ำมันนะครับบ่แม่นเทิงไกลเทิงต่อขาดนี่ก็บ่สู้นะครับพี่น้องครับ ทางคอกก็ ถือว่าซอยพ่อแม่พี่น้องหลายครับเพราะว่าทางคอกบ่ได้คิดค่าขนส่งไหมครับพี่น้องครับ ตกลงกันซ้ำนี่ก็เอาซ้ำนี่เลยไหมครับร่วมส่งเลยก็ได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับสวยๆงามๆครับแม่ลูกใส่ไงใส่145บวกลบครับ นี่ครับ39,000เองครับพี่น้องครับ ต่อรองได้พร้อมด้วยครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่ลูกผูก็19,500ครับพี่น้อง ท่านใดบ่เข้าใจคมใดราคาใด บ่เข้าใจตัวใดลูกแม่ใดก็โทรมาเด้อครับพี่น้องครับฝากเบอร์โทรศัพท์อีกทีนึงครับ 065-207-6884เด้อครับพี่น้องครับพิกัดของคอกงัวเฮาตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยเด้อครับพี่น้องครับ กฎกติกาของทางคอกก็เช่นเดิมเด้อครับพี่น้องครับอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันเด้อมักอีหลีก็จังสั่งปิดมักอีหลีก็จังต่อเด้อครับพี่น้องครับ เพราะว่างัวทางคอกเป็นงัวส่งฟรีบ่มีมัดจำเห็นใจทางคอกนำเด้อครับพี่น้องครับ ถ้าโทษเล่นโทษต้มกันให้ไปส่งนี่ทางคอกขาดทุนแน่นอนครับพี่น้องครับนำเลียนแบบนี้เลยครับพี่น้องครับ ขอให้ความจริงใจซึ่งกันและกันครับพี่น้องครับเพราะว่าทางคอกบ่ได้เรียกเก็บมัดใจมัดจำใดๆทั้งสิ้นนะครับพี่น้องครับ เป็นงัวส่งฟรีฮอดบ้านฮอดซองก็จังเก็บเงินกันเด้อครับพี่น้องครับ สมน้ำสมเนื้อแน่นอนครับพี่น้องสมน้ำสมเนื้อแน่นอนครับ ราคาบ่เกินจริงครับ ตกลงสำไหนกับบ่มีบวกเพิ่มครับเก็บเงินปลายทางเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ36,000ต่อรองได้ครับ นี่19,500ครับพี่น้องครับ19,500ผู้ใดทุนหน่อยครับ เป็นงัวบดเครื่องดำเด้อครับ แม่แยกลูกครับแม่แยกลูกรุ่นท้องนะครับพี่น้องครับ19,500แม่นี่ก็19,500เป็นแม่ลูกผู้ลูกเดือนกว่าครับงัวบดเครื่องดำเพื่อนนะครับพี่น้องครับ ครับผมสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอฝากช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามลูกในบ้านหวานในสวนได้ด้วยครับพี่น้องครับ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ทางทีมงานของงัวมูลแม่สีและช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101น้ำได้ด้วยครับพี่น้องครับ ขายงัวบ่แพงขายงัวส่งฟรีบ่มีมัดจำเด้อครับพี่น้องครับ ตรงปกตรงสเปค ตามงบพ่อแม่พี่น้องครับ มีเงินเท่าใด เห็นสมควรเท่าใดก็โทรมาเด้อครับพี่น้องครับ ผมอาจสิบ่ได้ขึ้นเบอร์โทร ไว้เด้อครับพี่น้องแต่ว่าผมสิขึ้นไว้ในหัวข้อเลยครับเบอร์โทรครับถ้าท่านใดฟังบ่ทันก็เข้าไปอ่านในหัวข้อนะครับสิมีเบอร์โทรอยู่ครับเน้นเป็นทางโทรศัพท์เด้อครับพี่น้องครับ เพราะว่าแอดมินมีผู้เดียวครับบางที่บ่ได้เข้าไปตอบในช่อง YouTube เด้อครับพี่น้องครับครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ